เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมอันประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองชุดปฏิบัติการสืบสวนที่2ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดกองกำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถลงข่าวการจับกุมตัวนายวรวัฒน์ตามหมายจับศาลจังหวัดหัวหินลงวันที่ 13 กันยายน 2562 ฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและนายการบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดหัวหินลงวันที่ 13 กันยายน 2562 ฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนพฤติการแห่งคดีก็คือช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 2562 ที่ผ่านมากลุ่มผู้เสียหายรวม 12 รายได้รับการติดต่อจากคนร้ายทางแอปพลิเคชัน Facebook โดยใช้ชื่อว่าพีระพงศ์ภาษาอังกฤษโดยอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์เสนอให้ผู้เสียหายทำการกู้ยืมเงินเมื่อผู้เสียหายหลงเชื่อก็จะเปิดบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์และให้มีเงินคงเหลือในบัญชีเงินนอนบัญชีจากนั้นจะหลอกลวงผู้เสียหายขอข้อมูลส่วนตัวเช่นชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประจำตัววันเดือนปีเกิดหมายเลขบัญชีธนาคารรหัส OTP โดยคนร้ายจะนำหมายเลขบัญชีธนาคารของผู้เสียหายไปลงในแอปพลิเคชันการโอนเงินผ่านทางโทรศัพท์มือถือของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB Easy App จากนั้นก็จะทำการโอนเงินออกจากบัญชีของผู้เสียหายไปเข้าบัญชีธนาคารของคนร้ายที่เปิดรองรับเอาไว้โดยวิธีโพสต์หลอกซื้อบัญชีธนาคารในโซเชียลกลุ่มต่างๆโดยอ้างว่าจะนำบัญชีไปใช้หมุนเวียนการเล่นฟุตบอลออนไลน์และหวยในราคาบัญชีละ 1,000 บาทโดยเมื่อเงินเข้าบัญชีแล้วจะไปทำการถอนเงินสดออกโดยไม่ใช้บัตร ATM หรือว่า Cardless ธนาคารไทยพาณิชย์ได้รับการร้องเรียนจากผู้เสียหาย 12 รายรวมความเสียหายก็ 313,650 บาทไปแล้วจึงได้รวบรวมข้อมูลโดยส่งเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนฝ่ายป้องกันอาชญากรรมทางการเงินธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนประสานงานกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร่วมทำการสืบสวนจนทราบชัดตัวคนร้ายคือนายวรวัฒน์ทำหน้าที่หลอกลวงซื้อบัญชีทางโซเชียลโอนเงินจากบัญชีผู้เสียหายโดยขอรหัส OTP ไปเข้าบัญชีที่หลอกลวงซื้อมาแล้วทำรายการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM หรือว่า Cardless และนายการซึ่งทำหน้าที่นำรหัส Cardless ตระเวนถอนเงินสดที่ได้จากการหลอกลวงจากตู้ ATM ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงรวบรวมพยานหลักฐานรายงานการสืบสวนส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหินและต่อมาศาลจังหวัดหัวหินก็อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคน 21 กันยายน 2562 ตำรวจได้เข้าตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองคนได้พร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหินดำเนินคดี ผู้ต้องหารับว่าเคยถูกหลอกลวงโดยวิธีการนี้มาก่อน และเคยไปแจ้งความที่เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับคนร้ายดังกล่าว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้ ผู้ต้องหาจึงไปสอบถามวิธีการของคนร้ายจนเข้าใจ จากนั้นก็นำวิธีการอันเดียวกันมาหลอกลวงบุคคลอื่นเรื่อยมา จนกระทั่งผู้เสียหายหลายรายเข้าร้องเรียน และถูกจับกุมตัวเองในที่สุด
ของ มีมิจฉาชีพนะครับ ได้ไปหลอกเป็นเจ้าที่ของธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ หลอกลวงขอข้อมูลต่างๆ แล้วก็ไปหลอกมีการโอนเงิน นะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ มีการหลงเชื่อมีการโอนให้ข้อมูล แล้วก็มีการ โอนเงินโดยทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ